After Work Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ใครกำลังรู้สึกว่าตัวเองทำงานมากมายเลยนะ ฝึกฝนอะไรตั้งมากมาย แต่ทำไมพอไปเทียบกับคนอื่น แล้วรู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอสักที ถึงแม้ว่าคนอื่นจะบอกว่าเราเป็นคนที่เก่งมากแล้ว ได้รับการยอมรับกับคนอื่น แต่ว่าลึกๆแล้ว เรารู้สึกว่าเราเป็นคนหลอกลวง ปกปิดความไม่เก่ง และรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะไรเลย ถ้าใครกำลังรู้สึกแบบนี้ ขอให้ฟังผมเล่าต่อเกี่ยวกับเรื่องที่ผมอ้างอิงมาจากหนังสือ Imposter Syndrome ทำมากแค่ไหนก็รู้สึกเก่งไม่พอของดอกเตอร์แซนดี้แมนกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนเลยนะครับ ที่ลงคลิปล่าช้า เนื่องด้วยในช่วงนี้ผมต้องลงดีเทลส่วนของธุรกิจส่วนตัวมากขึ้น และงานในหน้าที่รับผิดชอบในงานประจำก็ล้นมากจริงๆครับ แต่ผมสัญญาว่าจะทำให้ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ คำเรียกที่ว่าโรคคิดว่าตัวเองไม่เก่ง หรือภาวะรู้สึกแย่กับตัวเอง ถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยนักจิตวิทยาคลินิก พอลินอาร์แคลน ซึ่งเขาให้คำอธิบายว่ามันคือสิ่งที่พวกเรากับทุกคนจะต้องพบเจอ ตามงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าพวกเรากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องพบเจอกับความรู้สึกเหล่านี้อย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งครั้งในช่วงเวลาของชีวิต โดยโรคคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ได้จัดให้เป็นโรคทางจิตเวชหรือภาวะความเจ็บป่วยทางสุขภาพใน ดี เอส เอ็ม ไฟว์ แต่อย่างใดนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นโรคคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ซึ่งงานวิจัยได้แบ่งเป็นระยะต่างๆ ในสามระดับดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ระยะก่อนเกิดภาวะคิดว่าตัวเองไม่เก่ง เป็นช่วงที่มีความคาดหวังเกี่ยวกับความประสบความสำเร็จที่ต่ำ ข้อสอง เมื่อคุณมองเห็นความสำเร็จของตัวเองเกิดขึ้น แล้วเกิดความขัดแย้งกันระหว่างความรู้สึกสองแบบก็คือ ซึ่งคุณรู้ว่าประสบความสำเร็จ แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ควรค่าที่จะประสบความสำเร็จ และข้อสาม ไม่ยอมรับความสำเร็จที่เกิดขึ้น โดยยกความสำเร็จนั้นให้เกิดมาจากองค์ประกอบอื่น เช่น โชคดีบ้าง แทนที่จะยอมรับว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นมาจากความสามารถของตนเอง ส่วนพฤติกรรมที่มักเกิดขึ้นกับคนที่คิดว่าตัวเองเก่งไม่พอมีอะไรบ้าง ขอแชร์เจ็ดข้อดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ทำงานหนักมาก คนที่มีพฤติกรรมนี้มักทุ่มเททำในสิ่งที่ตั้งไว้จนถึงขีดสุด เพื่อป้องกันไม่ให้ความเป็นของปลอม เขาจะมีความเชื่อที่ว่าจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมาจากการทำงานที่หนักมากๆเท่านั้น ข้อสอง ไม่ยอมแสดงความคิดเห็นที่แท้จริง เขามักจะไม่ค่อยมั่นใจในความสามารถของตนเอง และมักจะแอบซ่อนความคิดเห็นที่แท้จริงเอาไว้ เพราะการแสดงความคิดเห็น อาจคือการเปิดเผยถึงความด้อยสติปัญญาของตนเองออกมา เขามักจะไม่ค่อยแสดงความคิดเห็น หรือมีส่วนร่วมในการประชุมใดๆ ข้อสาม มองหาที่ปรึกษาที่เหนือกว่า เพื่อสร้างความประทับใจ เขามักจะคอยสร้างความประทับใจและการยอมรับให้กับคนที่คิดว่าเป็นฮีโร่หรือเหนือกว่า เอ่ยปากชื่นชม และได้รับการยอมรับจากเขา เขามองว่าการได้รับความยอมรับจากคนพวกนี้ สามารถรับรองได้ว่าตัวเขาเองเป็นคนที่เก่งที่แท้จริง คือถ้าคนเก่งขนาดนั้นยอมรับให้ความนับถือเขา เขาก็คือตัวจริงเช่นกัน ข้อสี่ ผู้นิยมความสมบูรณ์แบบหรือพวก perfectionist เขามักจะยึดติดกับความสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ เขามักจะพิสูจน์คุณค่าในตัวเองว่าจะต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เขามักจะกลัวความล้มเหลว ความผิดพลาด หรืออะไรก็ตามที่ไม่สมบูรณ์แบบ ข้อห้า การลดทอนคุณค่าของความสำเร็จ เขามักจะลดทอนคุณค่าของความสำเร็จของตนเองให้กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย ทั้งๆที่สิ่งที่เขาทำนั้นยิ่งใหญ่และมีคุณค่าในสายตาของผู้อื่น ข้อหก การลดทอนคุณค่าของคำชื่นชม พวกเขามักจะมีความพยายามอย่างยิ่งที่จะแสวงหาการยอมรับและคำชื่นชม แต่เมื่อพวกเขาได้รับมัน พวกเขาจะมักจะไม่ยอมรับว่าเป็นความเก่งของตนเอง และลดทอนคำชมของเหล่านั้นแทน และข้อเจ็ด สร้างข้อเสียเปรียบให้ตัวเอง เขามักจะไม่ค่อยเตรียมตัวที่จะทำอะไรสักอย่าง เช่น การเข้าสอบจะไม่ยอมอ่านหนังสือ คือถ้าเขาทำออกมาไม่ดี เขาก็จะไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่ง และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆในเล่มนี้นะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดอีกมากมาย และมีแค่ตัวอย่างมาเกือบทุกๆหัวข้อเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าดีมากๆนะครับ ทำให้เราเข้าใจภาพได้มากขึ้น และในเล่มนี้ยังมีข้อแนะนำต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะครับ สำหรับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ซึ่งพออ่านแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองก็เข้าข่ายในบางประเด็นเหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ที่ทำให้เรารู้จักตัวเองได้มากขึ้น และตระหนักรู้ทันตัวเองได้มากขึ้น ผมคิดว่าเพื่อนๆลองหามาอ่าน ผมว่าคุ้มค่าและเป็นประโยชน์มากๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ After Work สวัสดีครับ